สวัสดีครับครับอ่าวันนี้กลุ่มของผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอแม่แตงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณยืนยง
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ชลประทานแม่แตงครับ
ครับสำหรับชลประทานแม่แตงนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในอำเภอแม่แตงนะครับ ผมก็ มันเป็นสถานที่พักผ่อน
สนใจนะครับ
หย่อนใจของ คนที่มาเที่ยวสถานที่ที่นี่นะครับ
ไปเลยครับไปชม
อ่ามา
Sunday morning rain is falling. Still some covers share some skin. Cross the shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I'm in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would rather hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be all I need, and darkness is all I see. Come on, let you bones with me, driving through on Sunday morning, and I never want to leave.
ครับสำหรับครั้งหน้านะครับ พวกเราจะไปเที่ยวสถานที่ที่ไหนก็ ติดตาม อ่าพวกผมต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณต้อมนะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ แล้วเหรอ?